นะคะมงสองจะคอนค่ะ
เออ เออ
<laughs>
ไปเลยไหม
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
มาต่างเริ่ม
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ความพร้อมส่วนตัวแล้วในการที่จะแบบว่าไปอินเตอร์
ตอนนี้ไฮดี้ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นในเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของชุดที่จะเอาไปที่อียิปต์นะคะ
อืม
เพราะว่ามันมีธีมที่ค่อนข้างเยอะที่จะต้องเตรียมไปค่ะ
อืม
ก็เลยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการหาชุดหาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีการต้องเตรียม
อืม
performance เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
พูดถึงเรื่องชุดแง้มหน่อยได้ไหมว่าชุดประจำชาติที่เราจะนำไปเนี่ยเป็นแนวไหน
แอบ
โอ้ อาจจะใบ้ได้ว่าไม่ได้ใหญ่มากละกันค่ะ
เออ
อ่า
อื
ไม่ได้ใหญ่มากเพื่อที่จะได้สะดวกในการเดินทางด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ม
ก็ใบ้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน อาจจะต้องรอดูนะคะ ในวันแถลงที่จะถึงนี้ค่ะใช่
อืมแสดงว่าเราได้มีการไปลองมาบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมพอจะบอกแอบแอบใบ้ได้นิดนึงไหมว่าแบบมันจะสื่อถึงความเป็นไทยแบบว่าเป็นโซนภาคไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
สวยแน่นอนค่ะ อ๋อ สื่อค่ะ สื่อเป็นไทยมาก ก็ถ้าให้ใบ้ก็ อ๋อ ชุดจะเป็นสายเดียวกับครอบครัวกับคุณแม่ไฮดี้เลย
เออ
แม่ ถ้าแม่รู้ว่าใส่ชุดนี้แม่จะต้องปลื้มปริ่มแน่นอน
อืม
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นสายนี้เลยค่ะ
อืม
เป็นชุดที่แบบใส่ง่ายแล้วก็เอ่อขนเดินทางง่าย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะสวยค่ะ
แล้วชุด
อืม
ชุดนี้หัวใหญ่ไหมคะ เออ
เออ
เราคำใบ้เยอะขึ้น
เออ
เอ
เรื่อยๆเลยเดี๋ยวไม่
เอ
อ
ตื่นเต้นค่ะ
อ
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เออ ถามหน่อยทำไมไฮดี้เริ่มสวยเอาสวยเอาสวยทุกวันอะไรเงี้ยมีการดูแลตัวเองไงบ้าง
เออ อืม
โอ
ตารางอัปเดตยังไงบ้าง
้ ดูแลทุกครั้งทุกวันทุกคืนค่ะ บอกเลยว่าพยายามที่จะให้สวยขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวไปอียิปต์แล้วที่สำคัญคือเรามีเป้าหมายที่จะคว้ามงสองให้ไทยให้ได้ ก็เลยรู้สึกว่าการเตรียมตัวเองเนี่ยมันต้องมีอยู่ในทุกๆวันเลยอะค่ะ
อืม
เพื่อที่เราจะไปคว้ามงได้แล้วเราแล้วเราก็ไม่มีวันไหนเลยที่เราจะแบบเมินเฉยหรือว่าเอ้ยไม่เอาแล้วเราพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่คิดอย่างนั้น เราจะต้องคิดว่าเป้าหมายเราต้องพุ่งไปให้ได้ เราจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าดูแลตัวเองหนักมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าเราก็มีช่วงปล่อยเหมือนกัน
แล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> เราก็กลับมา
<laughs>
fit and firm แล้วค่ะ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็คงเห็นแล้วว่าน้ำหนักไฮดี้ก็ลดลงอยู่อะไร
อืม
เออ
อย่างงี้ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้ายิมอย่างหนักเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเริ่มควบคุมอาหารทำ ไอ เอฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิน clean กินให้ตรงเวลาให้มันแบบว่า
อืม
ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบเหมือน feeling เหมือนเริ่มมีเงินกินข้าวอย่างเงี้ยแม่ มันก็เลยเหมือนนิดนึง กินเยอะไปนิดนึง แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วค่ะก็จะลงเรื่อยๆ
ที่บอกว่าความพร้อมเหลืออีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเรายังกังวลอะไรอยู่ไหมหนักๆอะไรเงี้ย
โอ้จริงๆไม่กังวลเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือที่เหลืออยู่เพราะว่าชุดจริงๆค่ะ เพราะมีชุดที่ต้องเตรียมไปเยอะมาก อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะชุดแต่ละชุดเนี่ยจะต้องมีความเก๋ มีความปัง และที่สำคัญคือความทีมภูเก็ต ความรองหนึ่ง
อืม
Miss Grand เราจะไปแบบเบาไม่ได้ เราจะต้องไปสู้ทุกประเทศได้แน่นอน เพราะเรามันเต็งหนึ่งทุกโพ
อืม เออ
ลอ่
เออ
เออกำลัง
เราเตรียม
า
จะถามเลยอ๋อ
พลังใบไปเยอะไหม
พลังใบแน่นอนค่ะ อูจะต้องอารมณ์ดค่ะไฮดี้จะไปแจกใบที่นู่น
เออ เออ
เออ
เออ
<laughs> พลังล้นค่ะ
ถามนิดนึงเพราะอย่างไฮดี้เมื่อกี้ที่ไฮดี้บอกไปคือตอนนี้โพลต่างชาติเนี่ยคือยกให้เรามาเป็นที่หนึ่งเลยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนเราประกวด Miss Grand Thailand แล้วก็ขึ้นโพลเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนเหมือนตอนนั้นเลยค่ะ
อืม
feeling ก็คือไม่กดดันเลย แล้วรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เราอยากไป enjoy moment ที่นั่นมากยิ่งขึ้น อยากไปทำให้คนคนไทยอ่ะภูมิใจมากอะไรเงี้ยค่ะ เราอยากจะทำให้ดีที่สุดให้ไปตามที่โพลเขาเลือกเราให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เราจะเปลี่ยน
ได้แอบไป
signature walk หรือว่าจะเป็น signature walk
เออ ใช่
อันนี้ขออุบไว้ก่อน
เดิม เฮ้ย
เฮ้ย
ขออุบไว้ก่อน แต่ว่าเป้าหมายหนึ่งที่เคยคิดไว้ตั้งแต่ก่อนจะมีการบินไปต่างประเทศคือ Barbie Doll หรือว่า Crystal Doll เนี่ย ก็
มี
อืม
อยากจะมีทุกประเทศ
แน่นอน
เรา
อ่
เออ
จะไปเก็บให้ครบทุกประเทศเลย
า เออ
ก็อาจจะยังมีอยู่ หรือว่าจะเพิ่มอะไรยังไง เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนค่ะ อาจจะต้องมีการปรึกษาก่อน
คือรับรองว่าไม่ไม่เสียชื่อครูใต้แน่นอน
ไม่แน่นอนค่ะ
เออ
แอบไปส่อง
เพราะเรามันปังอยู่แล้ว
แอบไปส่องประเทศคู่แข่งบ้างไหมคะ
มีมีค่ะ ก็มีดูบางประเทศก็มีทักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ make friend กันบ้างอะไรอย่างงี้ก็ไปเจอกันก็น่าจะสนุกค่ะ
อืม
รับรองว่าสาวๆแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องปังกันอยู่แล้วดีว่าแต่ว่าเราก็ไม่มีการกลัวใครแน่นอน เพราะว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วก็อยากไปด้วยการ enjoy moment อย่างที่บอสบอกเลยอะค่ะ ไปก็คือไม่ต้องแบบกดดันตัวเองจนเกินไป บางทีถ้าเรากดดันมากไปเราอาจจะแบบทำผลงานออกมาไม่ดี หรือว่ากังวลแบบคิดมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราไป enjoy moment แล้วเจออะไรตรงนั้นก็ทำให้ดีใน moment นั้นไปดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ทางด้อมเป็นยังไงบ้างคะการเตรียมตัวของทางด้อมของเรา
ทางด้อมเหรอคะ ก็มีนะคะ เริ่มมีป้ายฟงป้ายไฟใดๆ มีการแบบว่าคุยกันเรื่องไปส่งเรื่องแบบว่ายิ่งของขวัญอะไรเงี้ย ก็มีแอบเห็นคุยคุยกันอยู่ เพราะว่าไฮดี้กำลังจะมีรับปริญญาด้วยเร็วๆนี้ แล้วก็วันเกิดด้วยเงี้ยค่ะ ทางด้อมก็แบบพร้อม support เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เห็นด้อมคุยกันแบบวันไปอียิปต์เดี๋ยวจะไปส่งนะอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็พร้อม support มากเลยก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณด้อมมากๆนะคะ
อืม อืม
จะมี meeting วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบแฟนคลับชาวด้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัว
อุ๊ยวันเกิดทำงานค่ะ
อืม
<laughs> วันเกิดมีติดงานค่ะ งานเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจัด meeting ค่ะ แล้วก็เอ่อยิ่งวันที่ แปด เนี่ยก็เหมือนมีการคุยกับแฟนๆ อยู่แล้วค่ะ ว่าสามารถไปเจอกันได้ตอนบ่ายโมงนะคะ ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็สามารถไปเพื่อแสดงความยินดีหรือว่าไปเจอกันมาถ่ายรูปกันได้ค่ะ
อืม เด็กสวนดุสิตสวยทุกคนเลยเนาะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่ะอยากให้ฝากหน่อยประกวดวันไหนเก็บตัวยังไงบ้างที่ประเทศอะไร
ได้ค่ะ ก็จะเริ่มเก็บตัวที่ประเทศอียิปต์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ จนถึงวัน final สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ไฮดี้กันด้วยนะคะ บอกเลยว่าทำเต็มที่แน่นอนค่ะ อียิปต์จะต้องลุกเป็นไฟนะคะ เพราะไฮดี้จะไปเอามงสองให้ได้
เ
เอ
ค่ะ
ออ
อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนิดนึง
ขอบคุณนะ